ซื้อคอนโดมาแล้วหรือมีคอนโดอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปล่อยเช่ายังไงนะคะ มาฟังคลิปนี้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาดีๆ อย่าลืมกด subscribe อสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะนิดนะคะจาก Wealthiness Estate ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปล่อยเช่าคอนโดนะคะ มีหลายคนเข้ามาถามอีกเยอะพอสมควรเลยค่ะว่ามีห้องอยู่แล้วมีคอนโดอยู่แล้ว หรือซื้ออสังหามาแล้วเนี่ยพอจะเริ่มปล่อยเช่าห้อง ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับห้อง ไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจิ๊บมีผู้ช่วยนะคะ คนเก่งของจิ๊บเองนะคะ มาช่วยบอกเล่าวิธีการในการ ทำห้องเพื่อปล่อยเช่านะคะ ว่าต้องเริ่มต้นยังไงกันบ้างค่ะ ข้อแรกยังไงบ้างคะน้องนิด
ข้อแรกนะคะเราต้องดูนะคะว่าโครงการที่เราได้มาเนี่ยหรือห้องที่เราได้มาเนี่ยโครงการให้อะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะมันจะมีเป็นสองแบบก็คือหนึ่ง fully fitted นะคะห้องที่ให้ครัวแอร์ห้องน้ำนะคะแล้วก็สองเป็น fully furnished ค่ะ fully furnished เนี่ยก็คือจะได้เฟอร์นิเจอร์ครบชุดแล้วนะคะตู้เสื้อผ้านะคะชั้นวางทีวีนะคะหรือว่าเป็นเอ่อส่วน built-in อื่นๆที่เขาให้มาเพิ่มนะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะสองแบบ
ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าซื้อคอนโดมือหนึ่งเนาะภาษาบ้านๆเลยก็คือจะเป็นห้อง unfurnished unfurnished คือเอ่อไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนะคะ
ไม่มีค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คอนโดจะเป็นแบบ fully fitted
ใช่ค่ะ
คำว่า fitted เนี่ยก็คือมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built in บางส่วน บางคอนโดเนี่ยจะให้ในเรื่องของเครื่องครัว ไม่ใช่เครื่องครัว
ใช่ค่ะ
เคาน์เตอร์ครัว
เคาน์เตอร์ครัว
มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า built in มาให้
ใช่ค่ะแล้วแต่บางโครงการเลยค่ะ
ใช่แต่ถ้า fully furnished บางทีมันก็ไม่ได้ fully จริงๆนะ พี่ว่ามันก็จะเป็นแบบมีเตียงมีตู้
เออ
มีโซฟาให้ ส่วนใหญ่แล้วที่โครงการไม่ให้มักจะเป็นเรื่องของฟูก
ฟูกนะคะอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่ไม่ได้ให้แล้วก็ผ้าม่าน
ผ้าม่านเนาะก็จะเป็นสามอย่างที่จะไม่ให้
นะคะที่ไม่ได้ให้มา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูเรื่องของก่อนซื้อเลยอะถ้าเราจะซื้อลงทุนนะคะ ดูนิดนึงถามนิดนึงโปรโมชั่นของคอนโดนั้นแถมอะไรมาบ้าง
ใช่ค่ะ
หรือไม่ให้อะไรมาบ้าง เพื่อที่เราจะได้ประเมินค่าใช้จ่ายในการตกแต่งห้องเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะมาถึงข้อที่สอง
ค่ะ
ข้อแรกแล้วเนี่ยดูว่าโครงการให้อะไรมาบ้าง
ค่ะ
ข้อที่สองคือเรื่องของการกำหนดงบประมาณในการตกแต่งห้อง
ค่ะ
มีคำแนะนำไงบ้างจ๊ะน้องนิด
ค่ะ กำหนดงบประมาณในการแต่งห้องอะค่ะคือต้องดูด้วยนะคะว่าผู้เช่าที่จะมาเช่าคอนโดที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะคะถ้าเป็นกลุ่มหลักแบบห้าหกพันนะคะเราก็อาจจะทำแค่ไม่กี่อย่างนะคะซื้อเตียงซื้อฟูกมานะคะติดผ้าม่านนะคะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แค่นั้นสำหรับงบประมาณที่ปล่อยเช่าประมาณแบบหลักพันไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนถ้าเป็นคอนโดที่เน้นปล่อยเช่าต่างชาตินะคะ ควรจะแต่งห้องให้มันสวยนะคะ ห้องให้มันดูดีเหมือนแบบเหมือนกึ่งกึ่งออกแนวโรงแรมเลยก็ได้ค่ะ อันนั้นน่ะจะทำให้ผู้เช่าเนี่ยสนใจห้องเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดคู่แข่งในการปล่อยเช่าในตึกนั้นของเราให้ได้ด้วยค่ะ
ต้องบอกงี้นะคะว่าการซื้ออสังหาเพื่อปล่อยเช่านอกจากจะต้องเลือกโครงการที่ดีแล้ว นอกจากจะเลือกตำแหน่งห้องที่ดีแล้ว การทำห้องให้สวยหรือการตกแต่งห้องให้พร้อมอยู่และน่าอยู่นะคะ มีความสำคัญมาก พร้อมอยู่คำว่าพร้อมอยู่คือพร้อมไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าอยู่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะ
ใช่ค่ะ
การปล่อยเช่าค่ะมีลูกค้าหลายคนจะใช้รสนิยมส่วนตัวเข้าไปตกแต่งห้องจนบางครั้งเนี่ยทำให้มีความเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป <laughs> จน
ตัวใช่ค่ะตัวของตัวเองมากเกินไป
ผู้เช่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะ
เช่นน้องนิดเจออะไรมาบ้าง
เออที่เจอนะคะที่เคยเห็นละกันเออเป็นคอนโดระดับแบบเจ็ดล้านแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาไม้สักไปลง <laughs> นะคะเตียงไม้สักตู้ไม้สักเก้าอี้ไม้สักนะคะซึ่งเพื่อนบ้านของเราเนี่ยที่ปล่อยเช่าอะค่ะคนอื่นเนี่ยเขาแต่งแบบ luxury เลยอะ modern สวยไปเลยแล้วแสดงว่าห้องนั้นอะตอนนี้ก็ยังเห็นปล่อยเช่าอยู่นะคะก็ยังไม่ออกนะคะแต่ว่าห้องสวยๆเนี่ยค่ะก็มันก็ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
โมเดิร์น อืม ค่ะยังปล่อยเช่าไม่ได้ ปล่อยเช่าได้แล้ว วิธีการนะคะแต่งห้องยังไงให้เหมาะสมคืออย่างแรกไม้สักจริงๆไม้สักเนี่ยมีมูลค่าแพงมากนะ
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่ากลุ่มเป้าหมายในการปล่อยเช่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ expat ที่ยังเป็น young generation นิดหนึ่งคือไม่ใช่คนที่จะชอบไม้สักไม้สักสวยแหละถ้าออกแบบมาโมเดิร์นมันก็อาจจะทำให้ห้องเราดูมีมูลค่าแต่ถ้าเป็นไม้สักแบบทรงเอ่อเตียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เตียงอา
วนิดานิดนึง
ใช่เตียงแบบ
<laughs> ใส่ผ้าม่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายในการปล่อยเช่านะคะ
อาม่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้การแต่งห้องนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแต่ละตึกเนี่ยควรจะไปลงทุนกับการแต่งห้องมากน้อยขนาดไหนนะคะให้ดูแบบอาจจะดูเพื่อนบ้านนะคะที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่เขาปล่อยเช่าอยู่แล้วนะคะอาจจะไปดูรูปภาพตรงนั้นเพิ่มเติมก็ได้ค่ะหรือมี interior ในอินเทอร์เน็ตมากมายเราสามารถขอคำปรึกษาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ราคาสูงมากและเราสามารถเลือก interior ได้หลายๆเจ้านะคะมาเปรียบเทียบราคากันก็ได้เหมือนกันค่ะ
ทีนี้เพิ่งตอนกลางวันเพิ่งมีลูกค้าโทรมาถามพี่เรื่องของการแต่งห้องเหมือนกันว่าเขาควรจะกำหนดงบประมาณในการแต่งห้องเท่าไหร่ดีที่เหมาะกับการลงทุนพูดอย่างนี้แล้วกันค่ะการลงทุนแต่งน้อยดีที่สุดอยู่แล้วใช้งบน้อยดีที่สุดดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าถ้าน้อยเกินไปแล้วทำให้ห้องเราไม่สวยหรือไม่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายมันก็จะไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ มันไม่น่าอยู่อะอย่างคอนโดมูลค่า สิบ ล้าน เราจะบอกว่าอ๋อถ้างั้นก็แต่งสักประมาณ
ค่ะ
สองแสน ก็น่าจะพอ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมูลค่า สิบ ล้านเนี่ยมันอาจจะทำให้การตกแต่งห้องอะค่ะ ต้องใช้ budget ที่สูงกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะดูอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ดูนิดนึงว่ามันไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวพูดอย่างนี้ละกัน ไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวว่าจะต้องเป็น
ใช่ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าอสังหา บางครั้งซื้อคอนโด สาม สาม ล้านยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นห้องที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยนะ เป็นแค่ full fully fitted คือมีแค่ครัวอะไรมาให้ งบประมาณ สาม ล้านเนี่ย บางทีแต่งอาจจะใช้งบแสนห้า
ใช่ค่ะ
อาจจะอยู่ละ รวมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หก ล้านอาจจะขยับออกมานิดหน่อยคือ สองแสนสองแสนห้า
สองแสนห้าสามแสนแล้วแต่แล้วแต่ความต้องการเราอยากจะได้เจ้าของห้องอะค่ะบางทีเขาก็อยากจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกันนะคะให้กับผู้เช่าเหมือนกันนะคะอย่างอาจจะมี
ใช่
built-in ตู้เก็บของเพิ่มเติมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้งบเนี่ยค่ะมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็อยู่ที่ความเหมาะสมดีกว่าค่ะ
เทคนิคเล็กๆนะคะในการที่จะตกแต่งห้องนะคะ เพิ่มเติมให้คือยิ่งทำ built-in เท่าไหร่นะคะ มันยิ่งทำให้ห้องมีมูลค่ามากขึ้นเท่านั้น ส่วน material ที่เลือกใช้ค่ะ
ค่ะ
เลือก อ่า material ที่ค่อนข้างคงทนละกัน จะช่วยทำให้การดูแลรักษาดูแลง่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โซฟาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เลือกอะไรที่นั่งสบายไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวนะคะ ใช้โทนสีเป็นโทนเข้มก็จะดูแลรักษาง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากที่กำหนดงบประมาณแล้วนะคะ ดูเรื่องของกลุ่มเป้าหมายในการปล่อยเช่าแล้ว วิธีการต่อมาคือหลังจากห้องตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือยังไงบ้างคะ
ค่ะห้องเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการถ่ายรูปห้องละกันค่ะถ่ายรูปออกมาให้โอเคห้องดูสวยหน่อยนะคะแล้วก็ฝาก agent ได้เลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะฝาก agent ได้ง่ายๆก็อาจจะมีสักสองทางเลือกนะคะหนึ่ง agent ใต้ตึกนะคะเพราะว่าบางตึกเนี่ยจะมี agent ที่เขานั่งประจำอยู่แล้วนะคะด้านล่างนะคะเราก็สามารถฝากสต็อกก็คือห้องเช่าของเราเนี่ยว่าเราอยู่ชั้นอะไรปล่อยเช่าราคาเท่าไหร่ห้องรูปภาพเป็นยังไงนะคะให้กับ agent เขาก็จะไปทำการตลาดให้นะคะหรือสองค่ะจะมีกลุ่ม agent นะคะในอินเทอร์เน็ตละกันที่ owner เนี่ยสามารถไปโพสต์ได้เลยนะคะว่าโอเค owner โพสต์ฝาก agent ปล่อยเช่านะคะ agent ที่เขาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเขาก็จะมาทำการตลาดให้เรานะคะส่วนเรื่องของกุญแจละกันค่ะกุญแจเนี่ยแนะนำว่าฝากที่นิติบุคคลนะคะหาก agent คนไหนหรือท่านไหนเนี่ยมาก็คือแจ้งกับทางเจ้าของห้องก่อนนะคะเพื่อที่จะเจ้าของห้องเนี่ยเขาจะไปแจ้งที่นิติบุคคลนะคะจะได้รู้ว่าใครเนี่ยมาเบิกกุญแจเราบ้างส่งคืนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยนะคะ
โอเค เสริมให้นิดนึงนะคะ การฝากกับ agent ถ้าเรามีรูปที่สวยงาม พร้อมไว้ให้สำหรับ agent แล้วก็จะสะดวกที่ทาง agent เอาไปปล่อย
เอาไปทำค่ะ
เช่าไปทำการตลาดให้เลย trick ในการถ่ายรูปห้องนะ จิ๊บมีคลิปในเรื่องของการสอนวิธีการถ่ายภาพอสังหาด้วยนะคะ
ค่ะ
ลองดูใต้ลิงก์นี้นะคะ
ค่ะ
จะมีคลิปที่จิ๊บคุยกับคุณเข้มไว้อยู่นะคะ ลองไปติดตามชมกัน เพราะเทคนิคเยอะแยะมากเลยเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองไปฟังกันว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้าง ทีนี้การถ่ายรูปค่ะ ส่งไปแล้วเนี่ย เอเจนต์หลายๆเจ้าค่ะ ก็จะมีคนที่เจ้าใหญ่ก็อาจจะขอเข้ามาถ่ายรูปห้องเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ก็ให้เขามาถ่ายรูปเพื่อทำการตลาดได้ หรือบางเจ้าเนี่ยก็สามารถเอารูปของเราไปทำการตลาดได้เลยนะคะเทคนิคอีกอันนึงคือก่อนจะฝากเอเจนต์คือเรื่องของการตั้งราคาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การตั้งราคาสำหรับการปล่อยเช่าอสังหา เราจะรู้ได้ไงว่าห้องเราอะควรจะปล่อยเช่าที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นคอนโดใหม่ๆ ถ้าอยู่ในแบรนด์ดีๆ
เขาจะตั้ง
อย่างเช่นแสนสิริ แบรนด์เอ่อเอพีอนันดา
อนันดาอนันดา
จะมีเอเจนต์ของเขาอยู่แล้วในการ set up ราคามาให้ว่าห้องขนาดประมาณนี้ปล่อยเช่าเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตึกเก่าล่ะทำยังไง
ตึกเก่านะคะสำหรับนิดนิดมองว่าดูในอินเทอร์เน็ตที่เขาปล่อยกันนะคะเราอย่าไปตั้งโดดกับเขามากเกินไปสมมุติเขาอาจจะตอนนี้ปล่อยเช่าอยู่สองหมื่นหนึ่งห้องนอนนะคะเราก็ควรจะปล่อยเช่าใน rate ราคาประมาณนั้นค่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าเราตั้งโดดไปเนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้เลือกห้องเรานะคะเขาอาจจะไปเลือกห้องที่ราคาตลาดมากกว่า
บางคนจะบอกว่าก็ห้องฉันแต่งแพงกว่าใช้เฟอร์นิเจอร์ดีกว่าใช้วอลเปเปอร์จาก Versace มาขอตั้งราคาโดดกับคนอื่นสัก
ค่ะ
ห้าพัน ละกัน เพราะว่าเราใช้แต่ของดีของแพง
ค่ะ
หลักการในการปล่อยเช่าแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะแต่งห้องแพงขนาดไหน ส่วนต่างในเรื่องของราคาที่ตั้งจะไม่ได้สูงมากนะคะ อย่างเช่นราคาสองหมื่น
ใช่ค่ะ
บาท คุณอาจจะปล่อยเช่าได้ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน แต่จะกระโดดไปถึง
ใช่ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ไหม ในสภาวะแบบนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นแต่งในงบประมาณที่พอดี ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง แต่ให้เป็นของที่ออกมาแล้วดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูคงทนใช้งานได้ดี อย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าบางทีอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยลูกค้าที่เข้าไปในห้องเนี่ยเขาจะรู้สึกอึดอัดนะคะเขาจะไม่ชอบห้องเราก็ได้เราชอบแต่ว่าลูกค้าเขาอาจจะไม่ชอบโอ้โหทุกอย่างแน่นไปหมดเขารู้สึกว่าอยู่ไม่สบายแถมของเขาก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าลูกค้าไม่ชอบห้องนี้ถึงแม้แต่งสวยแต่มันแน่นเกินไปค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ ค่ะ วิธีการนะคะ ถ้าอยากจะได้คนที่มีประสบการณ์ในการที่จะทำเกี่ยวเรื่องของการตกแต่งห้องก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่า interior design ที่เขาดีไซน์ไว้อยู่แล้วว่าพื้นที่ สามสิบ ตารางเมตรจะตกแต่งแบบไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะแนะนำว่าเนี่ยคือแพ็กเกจสำหรับนักลงทุน เพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสมในการที่งบประมาณก็อยู่ในคุมควบคุมงบได้ material คงทน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์ออกมาสวยงามค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ข้อนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ และข้อสุดท้ายคือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใครปล่อยเช่าต่างชาติ
ชาติต่างชาตินะคะก็ถ้าเรื่องต่างชาติเนี่ยแน่นอนว่าเอ่อตมนะคะมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องแจ้งเขาเหมือนกันค่ะว่ามีบุคคลที่มาจากต่างประเทศนะคะเข้ามาพักอาศัยอยู่ในของของเราก็คือคอนโดเราหรือบ้านเราค่ะก็คือต้องแจ้งกับตมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สามารถแจ้งออนไลน์ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะ เอาง่ายๆ ต่างชาติที่มาพัก
ใช่ ใช่ค่ะ
ในคอนโดเราหรือที่พักอาศัยเรานะคะ ต้องมีการแจ้งที่ตม.ว่ามีคนต่างชาติมาพัก โดยเราก็ต้องยื่นพวกเอกสารต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยตอนนี้ก็สะดวกมากขึ้น มีการยื่นทางออนไลน์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือบริการเอเจนต์บางคนก็มีบริการยื่นให้กับทางเจ้าของห้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่
สุดท้ายที่สำคัญมากนะคะ คือเรื่องของการเตรียมสัญญาเช่าและ Furniture Listing ค่ะ หน้าที่นี้ถ้าปล่อยเช่ากับเอเจนต์ก็เป็น
หน้าที่ของ agent ค่ะที่
ในการดูแล
ดูแลเรื่องสัญญาเช่านะคะร่างสัญญาเช่า เฟอร์นิเจอร์ list อะไรอย่างเงี้ยค่ะ agent จะเป็นคนจัดการให้นะคะแต่ก็จะมี owner บางท่านที่เขาไปโพสในอินเทอร์เน็ตแล้วดันปล่อยเช่าเองได้ด้วยนะคะซึ่งในฟอร์มในอินเทอร์เน็ตอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเหมือนกันที่สามารถดาวน์โหลดแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อบางข้อนะคะที่เราอยากจะเป็นกำหนดให้กับทางผู้เช่าเขาไปค่ะก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่สุดท้ายนี้ก็คือต้องคุยระหว่างเจ้าของห้องกับผู้เช่าด้วยนะคะว่าโอเคเราขอเพิ่มข้อกำหนดตรงนี้เพิ่มเติมคุณโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะด้วย
อ่าสรุปให้ว่าสัญญาเช่าอะไรบ้างที่ควรระบุนะคะ ผู้เช่าเป็นใครนะคะ แนบพาสปอร์ตหรือว่าถ้ามี work permit
บัตรประชาชน
นะคะ ก็ควรมี work permit ด้วยสำหรับคนที่เป็นต่างชาติ ถ้าคนไทยก็มีบัตรประชาชนนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างที่สองคือเรื่องของข้อกำหนดนะคะ ข้อกำหนดที่ควรมีคือเรื่องของการจ่ายเงิน จ่ายเงินได้ไม่เกินวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ห้าวัน สิบวัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าจ่ายล่าช้าปรับกี่บาทนะคะ
ใช่
ห้ามเลี้ยงสุนัข
ค่ะ
ห้ามปล่อยเช่ารายวัน ห้ามสูบบุหรี่ในห้องนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดยกเลิกสัญญาก่อนก็โดนยึดเงินประกันนะคะ
ยึดเงินมา ค่ะ
โดยปกติแล้วถ้าปล่อยเช่าต้องชำระอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วนใหญ่นะคะถ้าปล่อยเช่าสัญญาหนึ่งปีเนี่ยค่ะก็ล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็มัดจำสองเดือนค่ะ
ค่ามัดจำตัวนี้คือเป็นเงินประกันความเสียหายในกรณีที่ผู้เช่าย้ายออกก่อน
กำหนดนะคะ
กำหนดก็สามารถยึดเงินประกันตัวนี้ได้ หรือถ้ากรณีวันที่ย้ายออกแล้วห้องมีความเสียหายก็สามารถยึดเงินประกันตัวนี้ได้หรือหักจากเงินประกันนี้ได้ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นข้อตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะที่ทำระหว่างเจ้าของห้องและผู้เช่าค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการปล่อยเช่าอสังหานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครที่ยังสนใจซื้ออสังหาหรืออยากลงทุนอสังหาสามารถติดต่อจิ๊บได้บริษัท Wealthiness Estate ได้นะคะ ตามเบอร์และ LINE ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปหน้านะคะจิ๊บจะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือพาไปชมโครงการที่ไหนอย่าลืมติดตามกันในทาง Facebook และ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนค่ะที่นั่งฟังกันจนจบ